รายละเอียดตัวสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับ flow switch ตัวนี้นะครับ flow switch นะครับหรือสวิตช์ใบพายเนี่ยตอนนี้ที่เราออกแบบเนี่ยมันก็เป็นตัวเช็คน้ำในเส้นท่อ นะครับเช็คยังไงครับ นี่ครับหน้าตาเหมือนใบพายเลย มีหลายขนาดนะครับ ตัวนี้เป็น 1 นิ้ว มีหลายขนาดเราสามารถ ใช้กับเส้นท่อนะครับ มีหลายขนาดได้นะครับ flow switch เองมันก็มีนะครับ กลไกนะครับที่เป็น NCNO เนี่ย นะครับ การต่อใช้งาน มี common มี NCNO อะไรที่ลงท้ายด้วยคำว่าสวิตช์เนี่ยมันถูกออกแบบให้อะไรครับ มีหน้าสัมผัส เปิดปิดนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ปั๊มทำงานเนี่ย นะครับ มาผลักกลไกใบพาย แค่นี้เองครับ พอต่อใช้งานนะครับ สูบน้ำขึ้นนะครับ magnetic ทำงาน ถูกไหมครับ สูบน้ำขึ้น magnetic ทำงาน มันผลักกลไกฮะ มันจะทำงาน ก่อนไม่ได้ถูกไหมครับ ในเมื่อ magnetic ไม่ทำงานแล้วปั๊มมันจะทำงานได้ไง ทีนี้มันก็มีเหตุผลว่าเอ้ยเนี่ยมันต้องมี timer ขึ้นมานะครับที่เราออกแบบนี่แหละ timer ตัวหนึ่งไว้หลอกนะครับว่าเนี่ยอย่าเพิ่งตัดระบบนะครับทำไงครับ มันก็คือการต่อตรงของ timer นี่ครับ ที่เป็น NC ตอนนี้ปั๊มทำงานไหมครับ จ่ายไฟมันลองดูครับ นี่ครับ ปั๊มทำงานก่อนนะครับ ตัวสวิตช์ยังไม่ขยับนะครับ นี่นะครับผม พอปั๊มทำงานไปแล้วนะครับ flow switch ค่อยขยับ ตัวนี้ก็ เชื่อมต่อให้ magnetic ทำงานครบวงจรแค่นั้นเองครับ ถ้าสูบน้ำไม่ขึ้นแล้วครับ พอครบเวลานะครับ มันก็ตัดวงจรส่วนนี้ออกพอสูบน้ำไม่ขึ้นแล้วครับ มันก็เริ่มนับเวลาใหม่ครับ เริ่มนับเวลาใหม่ พอนับเวลาไปสักพักหนึ่งนะครับ ปรากฏสูบน้ำไม่ขึ้นจริงๆ มันก็ตัดวงจรนะครับนี่ครับ magnetic ก็หยุดการทำงาน นี่ครับน้ำมันสูบไม่ขึ้น ในตัว flow switch เองนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ1นิ้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้กับท่อหลายขนาด ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ตัวสุดท้ายนี้คือเป็นรัดแยกนะครับ คุณสามารถซื้อ 1 นิ้วมา แล้วก็มีรัดแยกก็คือ ตามสเปคของท่อนะครับ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว ตัวนี้เป็นท่อเหล็กครับ มันสามารถใช้กับระบบปั๊มใหญ่ๆได้นะครับ flow switch เนี่ย ท่อขนาด 700 นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดได้ทั้งทางส่งกับทางดูดนะครับทางดูดคือฝั่งนี้นะครับ ทางส่งคือฝั่งนี้นะครับออกไป ในตัว body เองนะครับมาด้วยความที่มันเป็นกลไกที่มันอยู่กับน้ำนะครับ ต้องดูแลดีๆนะครับ ความชื้นพวกนี้ก็มีผลกับตัวสปริงพวกนี้นะครับทำงานผิดเพี้ยนนั่นเอง นะครับละอองฝนละอองน้ำ ตอนนี้ลักษณะการติดตั้งนะครับ ที่ผมแนบคู่มือไปให้ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับที่ นะครับ ลูกค้าที่ซื้อคอร์สไปแล้วนะครับแล้วก็ สามารถสอบถามผมมาได้นะครับท่านใดที่สงสัยนะครับตัวนี้ก็เป็นรูป F14 ครับที่ลูกค้าเอาไปประกอบเป็นตู้นะครับมีรีเลย์ R1 R2 เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงครับมีหม้อแปลงพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นตู้ใบใหม่หรือตู้เก่าครับเนี่ย เห็นไหมครับมี alarm เข้ามาเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม Facebook นะครับ